ตอนนี้ขึ้นหนาดี
สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้มีอาหารเกิดเนาะค่ะ คือตำถั่วปี ใส่บักกอกหอมๆ อืม บักกอกเนื้อหลายขนาด น้ำปลาร้านัวๆ ผงนัวใส่ไปแล้วเนาะค่ะบ่ต้องถาม <laughs> ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย เสร็จแล้วเราก็จะยั่ว ซิมเบิ่งเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มืออีกแล้ว เพราะว่าเรากินเอง อืม แซ่บแล้ว เติมมะกอกไปอีกนิดนึงเพราะท่านสมบันไดเสร็จแล้วจ้า ตำบักถั่วปี ใส่มะกอกหอมๆ โอ้ย ไปกินกับ ต้มบักหอย ไปค่ะ ตำแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่ๆบ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่อันนี้หลายเนาะค่ะ บ่ได้ใส่ปูบ่ได้ใส่เครื่องหลาย ตำแบบอีสานบ้านนาพาแซ่บ
นี่แล้วเอาจริง ตัวแซ่บอะ โอ๊ต
ตำบักถั่วเสร็จแล้วก็มาต้มบักหอยเนาะค่ะบัดนี้ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ จิ้มเบิ่งเนาะค่ะ สุกแล้ว ว้าด บักหอยเดือนมืดเนาะค่ะ อ้วนดีคัก พู้นน่ะ ตำบักถั่ว ต้มบักหอย เพิ่นว่าเข้ากันเนาะค่ะ กินหอยเข้ายัง กินหนังเข้าเบิด เมนูของแขมื้อนี้มีตำบักถั่ว ต้มบักหอย แล้วก็จี่ภาพยนตร์เนาะค่ะ บักหอยอ้วนอ้วนเนาะค่ะ ต้มร้อนร้อนเลย มาเด้อค่ะ มากินนำแขเนาะ เมนูอาหารเกิด น่ากินมาก นี่ค่ะ แซ่บๆจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ